วันนี้เดินไปทำงานค่ะ ตอนนี้เกือบเจ็ดโมง ฟ้าครึ้มฝน ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะ วันนี้โชโซเฟอร์ติดงานค่ะ ไปเฮลซิงกิ เราเลยเดินมาทำงาน แต่เช้าค่ะ ไปต้มข้าวโอ้ตให้คนแก่ เจ็ดโมงเช้า เดินก็สิบกว่านาทีค่ะถึง เมฆเป็นน้ำเลยค่ะ ฝนลอยฝนตกทั้งคืน ใบไม้เหลืองอ่อยแล้วนะคะ เหลืองเหลืองส้มส้มแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ป่ากุหลาบมิดซัมเมอร์ ที่เราเคยถ่ายนะคะ เดินรีบเดินค่ะ โอ้โห ดูนกเป็นฝูงเลย เอาล่มมาด้วยค่ะ ลอยฝนตกทั้งคืนเลย ตอนนี้ก็ยังแมะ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 อยู่นะคะ วันนี้โซเฟอร์ไม่อยู่ค่ะ เลยต้องเดินมาทำงาน โซเฟอร์ตื่นไปเฮลซิงกิตั้งแต่ตีสาม เราเลยเดินมาค่ะ ดันเป็นวันทำงานของเราด้วย เดินก็สิบกว่านาทีค่ะถึง เราชอบดูเวลาใบไม้เหลืองๆนะคะ ที่มันเหลืองจัดๆ สวยดีค่ะ อันนี้ยังเหลืองไม่เยอะ ถ้าเหลืองเยอะมันจะออกส้มๆ สวยค่ะ ทั้งเมือง ต้นแบบนี้ยิ่งสวยนะคะ ก้อยวูฟินแลนด์เรียกก้อยวูนกกาเต็มเลยค่ะโน่น ร้องเสียงดังกากกากกากเยอะเต็มไปด้วยบ้านคนแก่ค่ะ ตรงไหนก็มีแต่บ้านคนแก่เต็มไปหมด ฟินแลนด์ นกอยู่บนโน่นเป็นฝูงเลยค่ะ ต้องรีบเดินแล้วค่ะ เวลากระชั้นชิด เดินก็หอบเหมือนกันนะคะ เร่งเดินสิบกว่านาที เวลาไวค่ะ เมืองนอกเหมือนเวลาไวมาก มองเห็นหลังคาที่ทำงานแล้วค่ะ ยิ่งวันทำงานนี้ยิ่งรีบตื่น ต้องรีบตื่นไปต้มข้าวให้คนแก่ค่ะ เจ็ดโมงเช้าจะต้องไปต้มข้าวโอ๊ตให้คนแก่ทุกวันค่ะ ถ้าเป็นวันทำงาน กินทั้งวันคนแก่ <laughs> ไม่รู้เอาท้องไหนใส่นักหนา กินแล้วก็นั่งหลับนอนหลับกันเนาะ <laughs> กินได้ทั้งวัน ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บได้เวลาอีกละ คอยแล้วก็คอยเตรียมค่ะ ดีนะไม่ต้องทำอาหารทำแต่ข้าวโอ๊ตตอนเช้า เพราะว่าอาหารเวลาอื่นๆเขาจะมีอีกที่หนึ่งไปส่งค่ะ แล้วเราก็รอรับขึ้นโต๊ะอุ่นไว้ จัดเตรียมไว้ พวกขนมปงขนมปังอะไรเนี่ยเราทำค่ะ ทำทีทำเยอะเลย เก็บล้างเก็บอะไรทุกอย่างค่ะ อยู่คนเดียวในครัว แต่ก็ดีนะคะ อยู่คนเดียว ไม่มีใครมาวุ่นวาย เราชอบค่ะทำงานเงียบๆคนเดียว สงบดี ไม่ต้องไปมีปัญหากับใคร ถึงแล้วนะคะ ถึงที่ทำงานก็เหลือสิบ สิบกว่านาทีค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณสิบกว่านาที เร่งนะคะ เดิน เร่งเดิน ต้นไม้ที่นี่ก็โสนเหมือนกันค่ะ ที่ตอนน้ำแข็งลง ตรงนี้ยวบหมดเลย ตอนนั้นดอกแดงสวยเลยค่ะ เป็นบางอย่างเป็นบางชนิดนะคะ ที่มันทนต่อน้ำแข็ง ต้มข้าวโอ้ต ต้มกาแฟให้คนแก่ค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เครื่องทำกาแฟก็เบ้อเร่อเลยค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ เราเดินลัดไปธนาคารนะคะ ไปทำธุระที่ธนาคาร วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ทั้งคืนทั้งวันเลย ตอนนี้หยุด หยุดได้แป๊บหนึ่งละเราเดินไปทางลัดค่ะ ขี้เกียจไปทางเมืองบรรยากาศท่าน้ำน่าอยู่มากนะคะ สวยงาม คนเขามาทำรังนกที่ต้นไม้ค่ะ อันโน้นเป็นโรงพยาบาลนะคะที่มองเห็น เป็นทางเดินทางจักรยานค่ะ ตรงนี้ ดูต้นสนกำลังใบเหลืองค่ะ แปลกจังต้นสนต้นนี้ใบเหลือง ปกติจะเขียวอยู่นะคะ แดดแจ๋นะคะที่นี่ ละแดดหลังฝนค่ะ ดูไม้ตรงนู้นสีส้มแป๊ดเลย ต้นไม้ เดินมาทางลัดก็ ไวดีเหมือนกันนะคะ ตะวันสวยงามจังเลยค่ะ แวะชมวิวแป๊บหนึ่งค่ะ วิวสวยงาม ตะวันสวยๆ ตะวันหลังฝนค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย รอยคนมาเหยียบมาเตะ มันน่าจะเป็นเห็ดกินได้นะคะ ดูดอกอ่อนๆมัน สวยๆค่ะ ดอกอ่อนๆยังกับเห็ดโคนเลย ฝนจะมาอีกนะคะเนี่ย ทางนี้ยิ่งต้นไม้เหลืองอ่อยเต็มเลยค่ะ ถึงธนาคารแล้วค่ะ เหลืองสวยดีนะคะ บ้านเรามีหย่อมเดียวค่ะ ไปธนาคารนั้นมาแล้วเราจะลองมาถามอีกที่ธนาคารนี้ค่ะ ธนาคารนี้เปิดเคาน์เตอร์แค่ครึ่งวันไม่รู้จะมีคนให้สอบถาม นี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เก็บเห็ดไปแกงกันนะคะ งามงาม งามจริงๆเลย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆยังเต็มเลยเนี่ยเก็บเห็ดไปแกง จะเอากลุ่มไหนดี <laughs> เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ มีแต่เห็ด งามงาม งามจริงๆเลยค่ะ เอากลุ่มไหนดี ดอกสวยซะด้วย มาค่ะเก็บไปแกงกัน ดอกงามงาม เดินกว่าจะถึงบ้านเดินชมเห็ดอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> สะออนเนาะดอกมันงามมากเลย มันเห็ดอะไรไม่รู้อะ มันน่าจะเป็นเห็ดกินได้ โอ้โห ดอกสวยๆค่ะ งามมาก อันนี้สีนวลๆ ส่วนอันนู้นสีส้มแป๊ด นัดกันงอกมาเต็มเลยค่ะ โอ้ my god เก็บเห็ดไปแกงกันแล้ว <laughs> สวยดีมากเลยอะ สีส้มเต็มไปหมดเลย งามจริงๆกลุ่มนู้นสีเทา ไอ้สีนวลนวล อันนู้นยิ่งสวยดอกแข็งแป๊กเลย อันนี้บานแล้วค่ะ เห็ดเอ้ยเห็ดมาจากไหนนักหนาเนี่ย อันนี้แก่แล้วบานแล้วค่ะ อุปุอิปิน่ารักจริงๆ น่าจะเป็นเห็ดกินได้เนาะ งามงาม ชมเห็ดค่ะ เก็บเห็ดไปแกง <laughs> เต็มไปหมดเลย กำลังตะปุ่มตะปิ่มมาเต็มเลยค่ะ ดอกแข็งๆนะ เดินไม่ถึงบ้านสักที เดินชมเห็ด อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีส้มแก่แล้วนี่ บ้านอยู่นู่น <laughs> นี่คือคนว่างงานค่ะ ทำสวนไป <laughs> เราไปทำงานเพิ่งกลับมาค่ะ ได้เวลาตัด ทิ้งละเหลืองไว้ไว ต้นไม้ใบไม้เหลืองอ๋อยเลยค่ะ ก่อไฟ และได้ประโยชน์ค่ะ ย่างไส้กรอกไปด้วย วันนี้ข้างนอกลมหนาวเย็นค่ะ <laughs> ย่างไส้กรอก อุ่น อุ่นบ้านไปด้วยค่ะ ไฟมันน่าย่างแล้วไส้กรอกมาย่างซะเลย